หัวข้อที่สอง ผู้นำกับการแก้ปัญหาทางการเกษตร กลางศตวรรษที่ ยี่สิบ โลกกำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ ประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ผลผลิตอาหารกลับไม่เพียงพอ ในอินเดีย ปากีสถาน แอฟริกา และละตินอเมริกา มีการคาดการณ์ว่าจะมีผู้คนนับร้อยล้านเสียชีวิตจากความหิวโหย นักวิชาการบางคนถึงกับเรียกสถานการณ์นี้ว่า ระเบิดประชากร ที่ทำให้โลกเข้าสู่ความพินาศ แต่ในห้วงเวลามืดมนเช่นนั้น มีชายคนหนึ่งที่อุทิศชีวิตเพื่อหาคำตอบ เขาคือ นอร์แมน บอร์ล็อก นักวิทยาศาสตร์การเกษตรชาวอเมริกัน ผู้ที่เปลี่ยนวิกฤตอาหารโลกให้กลายเป็นความหวัง และผู้ที่ถูกขนานนามว่าบิดาแห่งการปฏิวัติสีเขียว จุดเริ่มต้นชีวิต นอร์แมน บอร์ล็อกเกิดเมื่อปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ที่รัฐไอโอวา สหรัฐอเมริกา ครอบครัวของเขาเป็นเกษตรกร เขาเติบโตท่ามกลางกลิ่นดินและเสียงลมพัดในทุ่งข้าวโพด วัยเด็กของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาต้องช่วยครอบครัวทำไร่ และเรียนรู้ว่าเกษตรกรต้องเผชิญความยากลำบากอย่างไร ทั้งโรคพืช ภัยแล้ง และราคาพืชผลที่ไม่แน่นอน ประสบการณ์เหล่านี้หล่อหลอมให้เขาเข้าใจความสำคัญของอาหารต่อชีวิตมนุษย์อย่างลึกซึ้ง หลังจากนั้นเขาศึกษาด้านพฤกษาศาสตร์และโรคพืชที่มหาลัยมินนิโซตา และตัดสินใจอุทิศชีวิตเพื่อการวิจัยที่จะหาทางเพิ่มผลผลิตอาหารของโลก ภารกิจในเม็กซิโก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บอร์ล็อกเข้าร่วมโครงการวิจัยในเม็กซิโก ขณะนั้นประเทศยังต้องนำเข้าข้าวสาลีจำนวนมาก เขาได้รับมอบหมายภารกิจที่แทบเป็นไปไม่ได้ การพัฒนาพันธุ์ข้าวสาลีที่ให้ผลผลิตสูงและทนต่อโรคราน้ำค้าง ซึ่งทำลายพืชผลมหาศาล ตลอดกว่า ยี่สิบ ปี เขาทำงานอย่างหนักไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทดลองผสมพันธุ์พืชนับพันครั้ง ใช้เทคนิคใหม่ๆ เช่นการปลูกพืชสองฤดูในปีเดียวเพื่อเร่งผลผลิตการทดลอง จนในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จ สร้างข้าวสาลีพันธุ์แคระที่ไม่หักล้มง่าย ให้ผลผลิตมากกว่าพันธุ์เดิมหลายเท่า อินเดียและปากีสถานจุดเปลี่ยนโลก ความสำเร็จของบอร์ล็อกไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่เม็กซิโกเท่านั้น ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ผลงานของเขาถูกนำไปใช้ในอินเดียและปากีสถาน สองประเทศที่กำลังเผชิญกับความอดอยากครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ นักการเมือง นักวิชาการในเวลานั้นพยากรณ์ว่าอินเดียอาจไม่รอด และจะมีผู้คนนับร้อยล้านเสียชีวิต แต่เมื่อข้าวสาลีพันธุ์ใหม่ถูกปลูก ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด อินเดียที่เคยต้องพึ่งพาการนำเข้า กลับกลายเป็นประเทศที่สามารถเลี้ยงดูประชากรของตนเองได้ และต่อมาประเทศอินเดียก็ได้กลายเป็นผู้ส่งออกอาหาร มีคำกล่าวว่า บอร์ล็อกช่วยชีวิตมนุษย์ได้มากกว่าพันล้านคนทั่วโลก รางวัลโนเบล ในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นอร์แมน บอร์ล็อก ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ รางวัลที่ปกติจะมอบให้ผู้นำทางการเมืองหรือผู้สร้างสันติภาพ แต่ครั้งนี้มอบให้กับนักวิทยาศาสตร์การเกษตร คณะกรรมการกล่าวว่า เขาได้ช่วยสร้างขนมปังมากกว่าที่ใครเคยทำมา และด้วยเหตุนี้ เขาได้สร้างสันติภาพแทนที่จะเป็นสงคราม คำประกาศนี้ทำให้โลกได้ตระหนักว่าความมั่นคงทางอาหารคือรากฐานของสันติภาพ มรดกและแรงบันดาลใจ แม้ในบั้นปลายชีวิต บอร์ล็อกยังคงเดินทางไปทั่วโลก ให้คำปรึกษาโครงการการเกษตรในแอฟริกาและเอเชีย เขาย้ำเสมอว่า คุณไม่สามารถสร้างสันติภาพบนท้องที่ว่างเปล่า บิล เกตส์เคยกล่าวถึงเขาว่า บอร์ล็อกอาจเป็นฮีโร่ที่ถูกลืม แต่เขาช่วยชีวิตผู้คนมากกว่าบุคคลใดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่เสียอีก เขาเสียชีวิตในปี คศสองพันเก้า ด้วยวัย เก้าสิบห้า ปี แต่ทิ้งไว้ซึ่งมรดกทางวิทยาศาสตร์ที่ยังคงเลี้ยงดูโลกมาจนถึงทุกวันนี้ นอร์แมน บอร์ล็อก ไม่ได้เป็นแค่นักวิทยาศาสตร์การเกษตร แต่คือผู้พิทักษ์ความหวังของมวลมนุษยชาติ เขาพิสูจน์ว่าเมล็ดพันธุ์เล็ก ๆ สามารถหยุดความอดอยาก และเพียงชายคนเดียวก็เปลี่ยนชะตากรรมของโลกได้ นี่คือเรื่องราวของบิดาแห่งการปฏิวัติสีเขียว ผู้ถูกจดจำในนาม The Man Who Fed the World